I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนแอนฟิลด์นะครับสนามเจ๋งที่สุดในพรีเมียร์ลีก King Casino Bonus UK นะครับเปิดเผยว่าจากผลการศึกษารีวิวของสนามฟุตบอลทุกแห่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากทั้ง Bild Google และ TripAdvisor ปรากฏว่าสนามของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับคะแนนสูงที่สุดมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ แปดสิบห้าจุดห้าหก คะแนน ซึ่งเหนือกว่าแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลของเรา แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คะแนน และตามมาด้วยเอมิเรตส์สเตเดียมของไอปืนยาอาร์เซนอล เจ็ดสิบหกจุดสี่ห้า คะแนนครับ ส่วนอันดับรองลงมาก็ประกอบด้วยสังเวียนแข้งของสเปอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขณะที่ เดนิสเวิร์สโรสของทีมน้องใหม่ลูตันทาวน์นะครับรั้งอันดับบ๊วยตามคาด เรามาดูนะครับ อันดับสนามที่เจ๋งที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับว่ามีทีมไหนกันบ้าง อันดับที่หนึ่งโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แปดสิบห้าจุดห้าหก คะแนน อันดับที่สองแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คะแนน อันดับที่สามเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอล เจ็ดสิบหกจุดสี่ห้า คะแนน อันดับที่สี่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมของสเปอร์ เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปด อันดับที่ห้าเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ หกสิบเก้าจุดสองเจ็ด คะแนน อันดับที่หกเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หกสิบสองจุดห้าศูนย์ คะแนน อันดับที่เจ็ดคาเวนคอตเทจของฟูลแลม หกสิบเอ็ดจุดสามหก คะแนน อันดับที่แปดสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซี หกสิบจุดสี่แปด คะแนน อันดับที่เก้าบอร์มันแลนด์ของเชฟยูไนเต็ดนะครับ ห้าสิบสามจุดแปดห้า คะแนน อันดับที่สิบซิตี้กราวด์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด American Express Community Stadium ของไบรตัน ห้าสิบสองจุดหนึ่งแปด คะแนน ซึ่งเปลี่ยนชื่อนะครับ อันดับที่สิบสอง กูดิสันพาร์คของเอเวอร์ตัน ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก คะแนน อันดับที่สามวิลล่าพาร์คของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า สี่สิบหกจุดหกสาม คะแนน อันดับที่สิบสี่ ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ด สี่สิบสามจุดสี่เก้า คะแนน อันดับที่ห้า เจเทคคอมมูนิตี้สเตเดียมของเบรนท์ฟอร์ด สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน อันดับที่สิบหก มิลเลนเนียมกราวด์สเตเดียมของวูฟแฮมตัน สามสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด คะแนน อันดับที่สิบเจ็ด เทิร์ฟมัวร์นะครับของเบอร์ลี่ ยี่สิบเก้าจุดแปดสี่ คะแนน อันดับที่สิบแปด เซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซ ยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ คะแนน อันดับที่สิบเก้า ไวทาลิตี้สเตเดียมของบอร์นมัธ ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ คะแนน และอันดับที่ยี่สิบนะครับนั่นก็คือเคนนิเวิร์สโรสของลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่ สิบจุดสองสี่ คะแนนนะฮะ โรโบเชื่อแม็กดอมรวมหงดังภูผาฟ้าไร้ตะเข็บแอนดรูโรเบอร์สันนะครับกล่าวว่าแข้งเก๋าของลิเวอร์พูลสองคนที่ย้ายเข้ามาใหม่โดยอวยสองน้องใหม่อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกสบอสไลว่ามีแววถักเป็นผืนเดียวกันกับคุ้มกำลังของหงแดงอย่างไร้รอยต่อถอดเต็มผืนหลับเต็มตื่นยิ่งกว่าชุดเครื่องนอนยี่ห้อหนึ่ง สองแข้งป้ายแดงที่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่แก่แชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษสิบเก้าสมัยลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์นี้โดยมีโอกาสซ้อมเฟสแรกที่ แอคซ่า Training Center ว่าออกมาดีแล้วนะครับการรวมเฟสที่สองที่ไปปรีซีซั่นที่เยอรมนีก็ยิ่งเห็นแววงานนี้มีระเบิดเถิดเทิงแน่นอนพวกเขาลงหลักปักฐานได้ดีมากๆโรเบิร์ตเปิดปากผ่านเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลเอาจริงๆแฟนบอลต่างก็ต้องการเห็นสองคนนั้นเล่นจริงบนสนามอยากเห็นว่าทำอะไรบ้างบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษและรายการอื่น ผมบอกได้แบบนี้นะครับว่าแค่ สองสาม วันแรกพวกเขาก็ตั้งหลักได้แบบไร้รอยต่อเราเป็นทีมที่มีขุมกำลังและเปิดกว้างมันเป็นขุมกำลังที่ดีถ้าคุณได้หน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพ ทีมอ้าแขนรับทุกคนและพยายามให้พวกเขาตั้งหลักได้มั่งคงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผมคิดว่าเราทำสำเร็จตอนนั้นเมื่อคุณดูบนสนามจะเห็นคุณภาพของพวกเขาก็ไม่คิดว่าใครจะกังขาเมื่อทั้งสองแสดงออกมาตลอดอาชีพนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมต้องจ่ายเงินซื้อมาพวกเขาปล่อยของแสดงว่ามีอะไรดีๆเรียนรู้วิธีการที่ทีมต้องการให้เล่นมั่นใจว่าแฟนบอลต้องตื่นตาตื่นใจไปกับสองคนนี้เพราะมันคงเร้าใจมากกว่านี้เมื่อลงสนามเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะเท่าที่ผมได้เห็นกับตาไร้ข้อกังขาว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จกับทีมนี้ได้ไหมเราดูเกมเดบิวต์ของแม็กและดอมในเกมอุ่นเครื่องพบกับคลาสลูในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ดูสิหรืออาจจะรอพบกับกอทอยเฟืองในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมดูก็ได้ เหมือนมาเน่เลยโรมาโนอ้างวิลล่าต้องการแข่งเป้าหมายของหงแดงที่คุยกับเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับราชาข่าวการสแกนนักเตะเปิดเผยว่าสีมงานแอสตันวิลล่าหวังเซ็นสัญญากับนักเตะเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่ได้เคยคุยกับเจอร์เก้นคล็อปเรื่องการย้ายทีมมาแล้ว แอสตันวิลล่าครับกระโดดร่วมวงและละตัวเซ็นปีกของรันยังเชลมี่โดกูท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังลิเวอร์พูลแต่นี้แข้งพรสวรรค์ของยอดแข้งทีมแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกลายเป็นทางเลือกที่ทัพสิงห์พยองแอสตันวิลล่าต้องการแทนที่มูซาดิยาบีปีกของไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพวกเขานั้นก็คือคำกล่าวอ้างของฟาบริซิโอ โรมาโนราชาข่าวการซื้อขายนักเตะคนดังที่เปิดเผยว่าวิลล่าได้ใส่โดกูเอาไว้ในลิสต์นักเตะที่ต้องการ ปีกความเร็วสูงชาวเบลเยียมเป็นที่ต้องการที่วิลล่าพาร์คแต่เฉพาะในกรณีข้อตกลงสำหรับมูซาดีบีเป้าหมายสูงสุดไม่สามารถทำได้เท่านั้นทั้งนี้วิลล่าต้องเป้าทุ่มเงินซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์และหนุนว่าปีกตัวใหม่จะมีความสำคัญสำหรับอุไนเอเมรี่กุนซือชาวสเปนได้กองหลังอย่างเปาตอเรสกองหลังและกองกลางอย่างยูริติลมันที่ย้ายเข้ามาร่วมทัพแล้ว ดังนั้นตอนนี้ความสนใจจึงอยู่ที่ตำแหน่งริมเส้นลีออนไบลี่ทำผลงานไม่ได้ตามคาดหวังเอาไว้อย่างสม่ำเสมอและเวลาอาจพุ่งเป้าไปที่โดกูเพื่อช่วยพวกเขาทางด้านริมเส้น มันคงไม่ใช่ตลาดการสแกนนักเตะถ้าหากปราศจากลิเวอร์พูลที่เชื่อมโยงกับการย้ายทีมของโดกูเพราะนักเตะรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทัพหงส์แดงมาแล้วหลายปีย้อนไปในสมัยที่เขาเล่นให้กับทีมเยาวชนของอันเดอร์เลชพ่อของโดกูก็ยอมรับว่าพวกเขาไปเยือนแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบแปด และพูดคุยเรื่องการย้ายทีมกับเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วซึ่งมองว่าโดกูเป็นนักเตะพรสวรรค์ที่เหมือนกับซาดิโอมาเน่โดยข่าวลือดังกล่าวปรากฏขึ้นในอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนื่องจากนักข่าวชาวฝรั่งเศสมูเมตตูบัสตีอ้างว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวโดกูเป็นอย่างมากนักเตะทีมชาติเบลเยียมตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและยังไม่สามารถแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่โดกูซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นแข้งพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งโดยอดีตกุนซือทีมชาติเบลเยียมอย่างโรเบโตมาร์ติเนสนั้นเป็นนักเตะที่มีความเร็วและมีเหลี่ยมบอลที่ดีแต่ทำได้เพียงแค่หกประตูกับอีกสองแอสซิสต์จาก ยี่สิบเก้า เกมในลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่แล้วเรียกว่าต้องผลิตสกอร์ให้มากกว่านี้สำหรับนักเตะที่มีพรสวรรค์มากขนาดนี้โดกูเป็นเพียงเป้าหมายรองจากดีเจบีแม้ว่าวิลล่าจะตั้งเป้าไว้สูงในการแสวงหานักเตะริมเส้นคนใหม่ ดีบีมีความเร็วและเหลี่ยมบอลที่โดกูมีเหมือนกันแต่รายหลังได้พิสูจน์เห็นถึงการผลิตสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมากกว่าดีเจบีซึ่งซัดไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์รวมทุกรายการตลอดช่วง สอง ฤดูกาลหลังสุดโดยนักเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นผู้เล่นที่เก่งรอบด้านกว่าโดกูซึ่งอาจจะเพราะความแตกต่างของอายุแต่การเซ็นสัญญาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโรมาโนอ้างว่าวิลล่ายื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านยูโรสำหรับโดกูแต่โดนเลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวโดยคาดการณ์ว่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ แต่ปัญหาใหญ่มาจากซาอุดิอาระเบียซันติอูอาน่านักข่าวของฟุตแมกกาโตเปิดเผยว่าตอนนี้อัลนาเซอร์ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ สี่สิบสาม ล้านยูโรราว สามจุดเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับดีเจบีนั่นจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับวิลล่าที่จะแข่งขันด้วยและนั่นคือสาเหตุที่อุไนเอมรี่หันมาหาตัวโดกูเป็นทางเลือกท้ายที่สุดครับ แหกทุกโผลิเวอร์พูลล่าตัวละครลับเสริมทัพรายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้เผยมีสูตรสำเร็จมาแล้ว ดิวสุดสบายนะครับลิเวอร์พูลล่าตัวละครลับลุ้นเสริมทัพรายที่สามในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเคยมีสูตรสำเร็จมาแล้ว วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับนิวโจนผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลซึ่งทำงานกับ โก ดอท คอม และลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อชื่อดังรายงานตรงกับ Daily Express ว่าหงแดงได้ list ชื่อของฟลอเรนติโนลุยกองกลางตัวรับจากเบนฟิก้าเป็นเป้าหมายเสริมทัพในรายที่สามในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกซบอสไลแล้วนะครับก่อนหน้านี้มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้เล็งตัวแทนฟอร์มโยเอาไว้สี่รายนั่นก็คือโซฟิยันอัมราบักฟิออเรนติน่าคาวินฟิลิปแมนเชสเตอร์ซิตี้ไรอันสคาวินแบกไบเยิร์นมิวนิกและโรมิโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันแล้วมีแนวโน้มสูงว่ามิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลจะย้ายไปอัลอิติฮัดสำหรับฟาร์มโย ทีมแชมป์ลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทแต่นิวจอนกับ Daily Express เปิดเผยล่าสุดว่าลิเวอร์พูลได้เล็งตัวฟลอเรนติโนลุยในวัย ยี่สิบสาม ปีไว้เป็นทางเลือกที่จะมาทดแทนฟามินโญเนื่องจากมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทีมในลีกโปรตุเกสซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยคว้าตัวหลุยส์ดิอาซมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตรวมถึงดาร์วินนูนเยสมาจากเบนฟิก้าแล้วและข่าวยังเปิดเผยอีกว่าแม้ฟลอเรนติโนลุยจะมีค่าสัญญาถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์ราว สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทตามเงื่อนไขที่ทำกันเอาไว้กับเบนฟิก้าแต่นิวจอนระบุว่าลิเวอร์พูลอาจมีลุ้นเซ็นยามาร่วมงานกันด้วยในราคาค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทโดยฟลอเรนติโนลุยอยู่กับทีมเยาวชนของเบนฟิก้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก่อนขึ้นชุดใหญ่ในปี สองพันเก้า ลงเล่นไปทั้งสิ้น แปดสิบหก นัดทำได้หนึ่งลูกกับสี่แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสสองสมัยรวมถึงฤดูกาลล่าสุดและแชมป์โปรตุเกสซุปเปอร์คัพหนึ่งสมัยส่วนนามทีมชาติโปรตุเกสเคยติดทีมเยาวชนทุกนัดโดยได้แชมป์ยูโร ยู สิบเจ็ด ปีในปี สองพันสิบหก และแชมป์ยูโร ยู สิบเก้า ปีในปี สองพันสิบแปด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ